ในส่วนที่เป็น Workbook ป .หนึ่ง หน้า สิบเจ็ด แล้วนะครับคำสั่ง A นะครับ บอกว่า listen and circle A or B นะครับ นี่คือคำอ่านนะ listen and circle A or B listen แปลว่าฟังนะครับ and แปลว่าและ circle แปลว่าให้ทำเครื่องวงเครื่องหมายวงกลม วงกลมรอบอักษร A หรืออักษร B นะครับสองตัวนี้นะครับ โดยอักษร A นะครับ <coughs> แล้วก็มีการใช้ไม่ใช่อักษร A นะครับตัวทีนะครับ มีการใช้ this กับใช้ that this นะครับแปลว่านี้นั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังจับอยู่นะครับ that ก็คือสิ่งที่อยู่ห่างจากตัวเราไปนะครับ แล้วคำนามที่ตามมาต้องเป็นเอกพจน์เท่านั้นนะครับผม ก่อนอื่นก็ฟังคลิปเสียงก่อนนะครับ
C D Script twenty-two for Workbook. Activity five. Listen and circle A or B. Number one. That is a chair. Number two. That is a table. Number three. This is a desk. Number four. That is a book. Number five. This is a pencil.
มีทั้งหมด ห้า ข้อนะครับนะที่นักเรียนฟังเสียงจบไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ผมก็มาดูกันอีกทีนะ คือหลักการใช้ this กับใช้ that เมื่อกี้ถ้านักเรียนจำเสียงได้นะครับ คุณครูก็เขียนให้แล้วข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือ that is a chair เพราะฉะนั้น A กับ B นะครับนะ that is a chair คำตอบก็คือ B นะครับนะ that is a chair นี่นะครับเก้าอี้ตอบ B วงกลมตัว B ตรงนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูวงกลมให้ดูตัวอย่างสำหรับข้อหนึ่งนะครับ พอข้อที่สองเขาบอกว่า that is a table นะครับ that is a table นั่นก็หมายความว่าอยู่ห่างจากสิ่งนั้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ นก นกเป็นตัวเป็นเป็นตัวเป็นสัตว์ที่มีอยู่ทุกข้อนะครับ เป็นการชี้นี่ถ้านกอยู่ใกล้ๆปากกาอย่างนี้ก็ถือว่า this นะครับ แต่ถ้านกอยู่ไกลสิ่งนั้นๆนะครับ ก็ใช้ that เพราะฉะนั้นข้อสองก็วงกลมข้อ A นะครับแต่ครูพี่นันไม่วงกลมให้นะครับ ให้นักเรียนฟังนะครับ นักเรียนจะได้เข้าใจ ข้อที่สามนะครับ this is a, a desk นะครับ this is a desk this นะครับแปลว่านี้ก็คือสิ่งที่กำลังจับอยู่นะครับ อยู่ใกล้ๆ and desk ก็คือโต๊ะเรียน เพราะฉะนั้นวงกลมข้อ B ข้อ สี่ ก็เหมือนกันนะครับ That is a book เราได้ยินคำว่า that คำเดียวเราก็ตอบได้แล้วนะครับ ก็คืออยู่ไกลออกไป แล้วก็คำศัพท์ก็เป็น book คือหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ B ทันนะครับ ข้อที่ ห้า ก็เหมือนกันนะครับ เราได้ยินคำว่า this ตัวเดียวเนี่ยเราก็ตอบได้อยู่แล้วนะครับ คือ this สิ่งที่เราจับอยู่นะครับ แล้วคำศัพท์ก็เป็น pencil นะครับ เป็นดินสอ ก็ถูกต้องเลยนะครับ เราก็ตอบ A โอเคนะ คุณครูวงกลมให้ข้อเดียวแต่นอกนั้นให้ดูให้ฟังนะครับ และนักเรียนก็จะเห็นว่าคุณครูเฉลยข้อไหนนะครับ ข้อที่สองก็บอกว่าให้ write yes or no นี่คำอ่านนะครับนะ แล้วนี่คำแปล อ่า นี่คำแปลอยู่นี่ครับไม่โทษที จงเขียนคำว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ตัวอย่างนะครับนะ ผู้หญิงคนนี้พูดว่า is that a chair ชี้ไปที่เก้าอี้นะครับ แล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า is is that a chair นี่คือคำอ่านนะครับนะ is that a chair ต้องออกเสียงเป็น chair นะครับนะ เพราะว่าเป็นคำถาม แปลว่านั่นเก้าอี้ใช่ไหม เด็กผู้ชายคนนี้นะครับกำลังยืนจับเก้าอี้อยู่ก็เลยตอบว่า yes it is. Yes นี่คุณครูใส่เข้าไปนะครับนะ นี่คือคำอ่าน yes it is นี่คำแปลนะครับ ใช่มันคือเก้าอี้ ผู้ชายคนนี้ก็ชี้ไปที่สุนัขในตะกร้านะครับ แล้วก็บอกว่า is that a cat นี่คือคำอ่านนะครับ นี่คือคำแปลนะครับ นั่นคือแมวใช่ไหม cat ต้องเป็นเสียงสูงนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่า no it isn't นะครับ หรือถ้าจะตอบยาวไปกว่านี้ก็คือ it is a dog นะครับ No it isn't นี่คือคำอ่านนะครับนะ No it isn't นี่คือคำแปล ไม่ มันไม่ใช่แมวนะครับ เป็นนั้นว่าหน้าที่ สิบเจ็ด ก็จบนะครับ มาทวนกันใหม่อีกทีนะลูกนะ ทวนสำหรับข้อข้อ B นี้นะครับ คือหัวข้อที่ หก ใหญ่ ให้นักเรียนเติมคำว่า yes หรือ no เข้าไปนะครับ เดี๋ยวคุณครูเติมให้แล้ว เรามาดูคำถามกันนะครับ Is that a chair นั่นคือเก้าอี้ใช่ไหม นักเรียนผู้หญิงเป็นคนถามนะครับ นักเรียนผู้ชายจับเก้าอี้อยู่ก็เลยว่า yes it is ใช่ มันคือเก้าอี้ นักเรียนผู้ชายถามภาพในตะกร้านี้นะครับ Is that a cat? Is that a cat? นั่นเป็นแมวใช่ไหม ตอบว่า no it isn't ไม่ มันไม่ใช่แมวนะครับ หรือจะถ้าจะตอบว่ายาวกว่านี้ก็คือ it is a dog นะครับ เป็นว่าจบหน้า สิบเจ็ด นะครับผมไปเจอกันใหม่กับครูพี่นันในหน้า สิบแปด ครับผม
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.